รินทร์นั่นเอง เดี๋ยวมาพูดคุยกับสิงโตกันต่อนะครับเป็นไงบ้างหลังจากที่ออกมาจากบ้านเดอะสตาร์
โอเคครับ ก็ ก็
อืม
คือจากจบจาก The Star แล้ว แล้วก็พอออกมาก็คือว่าก็ตื่นเต้นเพราะว่าเราจะได้ทำงานจริงๆ เพราะว่าอยู่ในเวทีก็เป็นการประกวดการแข่งขันใช่ไหมครับพอเราจบมาเราต้องมาทำงานจริงๆ มาเจอกับเขาเรียกว่าสังคมจริงๆ
อืม อืม
อย่างเงี้ยครับผมก็ตื่นเต้นแต่ว่าเราก็คิดว่าเราก็ใช้ความที่เราก็พยายามมีสติแล้วก็ตั้งใจในการทำงาน
อืม
ครับผมแล้วก็ทำให้ก็ทุกอย่างก็โอเค
อืมพูดถึงตอนที่ประกวดแล้วพอประกาศว่าสิงโตได้เป็นเดอะสตาร์รู้สึกยังไงบ้างเพราะตอนนั้นก็ดูอยู่นะดูอยู่นะ
ก็ เอาละครับก็ก็ตื่นเต้นครับผมแล้วก็
ใช่ครับ
แล้วก็คือไม่คิดว่าจะเป็นตัวเองครับผมเพราะว่าเหมือนกับเรา เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเฮ้ยจะเป็นเราหรือว่าจะเป็นใครทั้งนั้นเราคิดว่า
อืม
เราอยากจะทำทุกๆวีคทุกๆโชว์ให้ดีที่สุดแต่พอผลสุดท้ายแล้วออกมาเป็นเราก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆทั่วประเทศขอบคุณมากๆจริงๆที่
อืม
ให้ที่เลือกผมให้เป็น The Star ปีนี้เพราะว่าผมก็เหมือนกับเป็นรางวัลที่เรา แบบว่าตั้งใจใช่ครับเป็นก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ภูมิใจด้วยเป็นก้าวแรกของการทำงานด้วย
พยายาม อืม ใช่ อืมรู้สึกยังไงบ้างที่บางคนบอกว่าโหสิงโตเป็นเรียกว่าเดอะเดอะสตาร์ที่อายุน้อยที่สุด
ครับผม ครับ
หรือไม่ก็เป็นแชมป์เรียลลิตี้ที่มีอายุน้อยที่สุดในประเทศไทย
ใช่ครับก็ ก็จริงๆก็ดีใจครับอย่างที่บอกเพราะว่าเหมือนกับว่าเราก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่
อืม ใช่
มีความฝันแล้วก็รักในการร้องเพลงแล้วซึ่ง
อืม
เราได้ทำในสิ่งที่เราตั้งใจทุ่มเทมุ่งมั่นไปแล้วมันมีผลตอบรับมีรางวัลให้อย่างนี้ก็รู้สึกว่าดีใจครับผมก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับ
อืม ใช่แล้วเรียกว่าโอ้โหก้าวมาถึงฝันอีกจุดหนึ่งแล้วใช่ไหมครับแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้จะเปิดกับซีซั่นที่หกแล้วใช่ไหมครับกับเดอะสตาร์
ครับ ใช่ครับผมเราจะมี The Star ปีที่ หก แล้ว ซึ่งจะรับสมัครวันแรกวันที่
อืม
สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ครับ ที่อาคาร จี เอ็ม เอ็ม Grammy ครับ ครับ
อืมแล้วเดี๋ยวให้สิงโตฝากถึงคนที่อยากจะเป็นเดอะสตาร์มั่ง
โอเค ได้ก็อยากฝากถึงทุกๆคนนะครับที่มีความฝันแล้วก็รักในเสียงเพลงนะครับ รักในการร้องเพลงก็อยากให้ฝึกฝนเยอะๆ แล้วก็ลองมาดูครับ ลองมาทดสอบความสามารถของตัวเองดูว่าจะเป็นยังไง
อืม
แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าเราจะได้หรือเราจะไม่ได้ก็ขอให้คิดว่าเราได้มาทำในสิ่งที่เรารักทำในสิ่งที่เราชอบ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะได้
แค่นั้นก็พอแล้ว
อืมแล้วพูดถึงเวลาเราเรางานเยอะใช่ไหมช่วงนี้เขาเรียกว่างานเข้าภาษาวัยรุ่น
เป็นเรื่อง เป็นเรื่อง
แล้วอ่าเรื่องเรียนกับเรื่องงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องแบ่งเวลาดีๆครับ ช่วงนี้ก็อาจจะมีหลายที่ปิดเทอมนะครับผม
พอแล้วเหรอ
แต่ว่าคือพอปิดเทอมแล้วเพื่อนๆคนอื่นก็อาจจะไปเรียนพิเศษไป
อืม